ฉันอนุญาตให้พลังแห่งชีวิตและจิตวิญญาณของฉันขับเคลื่อนและล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน กับพลังแห่งความปิติสุขยินดีอันประเสริฐแห่งจักรวาลทั้งปวง จากนี้ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นรายวันสร้างแรงบันดาลใจกับ topic จุดเปลี่ยนของชีวิต ประตูสู่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณไปตลอดกาล บทที่หนึ่ง ซึ่งเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวก สร้างเสริมขวัญกำลังใจรวมถึงมีคำแนะนำจากเราข้างๆของเราด้วยนะเจ้าค่ะ ถ้าท่านมีโอกาสมาเจอคลิปนี้ แล้วรู้สึกดึงดูดกับคลิปนี้ สะดุดตา สะกิดใจ และรู้สึกปิติยินดี ซาบซึ้งใจ ฟังสบายๆ ผ่อนคลาย ตรงจิต ตรงใจ ถูกจริต ถูกใจ หรือถึงขั้นสามารถสัมผัสกับพลังงานของคลิปนี้ได้ เกิดปฏิกิริยา ขนลุก ขนพอง หนาวสั่น จุกที่คอ น้ำตาปริ่มๆ นั่นหมายความว่าพลังงานของคลิปนี้เป็นของท่าน ส่งตรงถึงท่านแน่นอน ขอให้น้อมรับด้วยความปิติยินดี และตอบรับด้วยความขอบคุณไปเลยว่า yes ซึ่งเราเปิดเป็น timeless ถ้าท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเรามาตีความกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมาบ้างกับ topic จุดเปลี่ยนของชีวิต ประตูสู่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาคุณไปตลอดกาล บทที่หนึ่งเป็นคลิปสั้นรายวันสร้างแรงบันดาลใจนะเจ้าค่ะ มาเริ่มกันเลย จุดเปลี่ยนเนาะที่จะเกิดขึ้นในชีวิตก็ ที่มองเห็น จุดเปลี่ยนแรกที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราก็คือ การอยู่กับตัวเองค่ะ การที่เราฝึกฝน อยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มองเข้าไปในกายในใจของเรานะคะอืม มองเข้าไปในกายในใจของเราฝึกฝนให้ตัวเองนั้นทะลุปรุโปร่งเรียนรู้กับทุกๆเรื่องอืมให้เข้าใจถ่องแท้ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพการงานไหนๆเนาะอืม เรียนรู้ให้ถ่องแท้นะมันเป็นพลังงานของการที่สามารถเดินบนนะไม้ในหุบเหวโดยการปิดตาคือความกระจ่างแจ้ง ในทุก ข้อมูลในทุกปัญหาที่เรา ในอาชีพการงานหรือในทุกๆเรื่องค่ะหรืออีกนัยยะหนึ่งถ้ามองตามภาพก็หมายถึงการฝึกจิตวิญญาณนะฮะสามารถเป็นการฝึกจิตวิญญาณจนสามารถ มีฌานระดับหนึ่งที่สามารถที่จะเข้าใจ ทุกปัญหา หรืออาจจะเป็นหัวใจเป็นนิสัยของคนที่พยายามจะเรียนรู้ พยายามที่จะเข้าใจทุกๆปัญหาได้อย่างดีจะใช้สติอะค่ะมันหมายถึงการใช้สติครองสติอยู่กับสติใช้สติในการ ตัดสินปัญหาเรียนรู้นะคะให้เข้าใจถ่องแท้ที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์กับทุกปัญหากับทุกอารมณ์ที่มากระทบได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าการอยู่กับตัวเองการฝึกฝนการใช้สตินะในการตัดสินใจทุกๆปัญหาแล้วก็มีความหวังอยู่เสมอมันก็จะเป็น เป็นคุณสมบัติพิเศษที่สามารถทำให้เรานั้นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตค่ะถ้าเราเคยเป็นคนที่วู่วามไม่พยายามใช้เหตุใช้ผล ไม่พยายามที่จะศึกษาอะไรให้เข้าใจถ่องแท้นะมันก็จะทำให้เราสามารถพลาดพลั้งหรือล้มเหลว ในการประกอบอาชีพการงานหรือในทุกๆด้านได้แต่ถ้าลุกขึ้นมาฝึกฝนค่ะมองเข้าไปในกายฝึกฝนทุกๆปัญหาเรียนรู้ทุกๆปัญหาให้เข้าใจให้ได้ข้อมูลที่กระจ่างแท้นะแจ่มแจ้งในทุกๆเรื่องมันก็จะเป็นการการันตีค่ะความผิดพลาดมันก็นำพาเราไปสู่จุดเปลี่ยนของชีวิตที่จะประสบความสำเร็จได้แน่นอนอีกนัยยะหนึ่งก็คืออีกอย่างนึงคือการมีความหวังอยู่บนเป้าหมายของความสำเร็จไม่ว่าเราจะมีปัญหาประสบกับปัญหาใช้สติแล้วมองไปยัง เป้าหมายแห่งความสำเร็จมองหาแสงสว่างมองหาทางออกอยู่เสมอ ไม่จมปลักอยู่กับ ความทุกข์กังวลใดๆพยายามหาทางออกพยายามมีเป้าหมายอยู่บนพื้นฐานความสำเร็จมันก็สามารถนำพาชีวิตของเรานั้นให้เปลี่ยนไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จได้แน่นอน อีกอันนึงก็คือความเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะการมีเมตตาธรรมเมตตาจิตนะคะต่อคนรอบข้างหรือแม้ต่อสรรพสิ่งค่ะต่อสรรพสิ่งรอบข้างเป็นพลังงานของ The Wheel ที่อยู่กับสรรพสัตว์รอบข้างการเป็นคนที่มีเมตตาธรรมนะมีคุณธรรมประจำใจค่ะมีคุณธรรมประจำใจมีพลังแห่งความเป็นผู้ให้พลังของความเมตตากรุณาต่อทุกสรรพสิ่งรอบข้างเป็น พลังงานของมนุษย์พ่อค่ะ พลังงานของมนุษย์พ่อที่พร้อมจะดูแล ลูกๆได้เป็นอย่างดีนะเป็นพลังงานของหัวใจพ่อค่ะที่จะมุ่งมั่นทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้ลูกหลานนั้นอยู่ดีกินดีนะแล้วก็พลังงานของ The Wheel ที่เป็นพลังงานที่ อยู่กับสรรพสิ่งอะค่ะเป็นคนรักสัตว์เป็นคนรักสรรพสิ่งเป็นคนมีหัวใจของการโอบอ้อมอารีนะหัวใจของความเมตตากรุณาปราณีโอบอ้อมมันก็จะเป็นตัวการันตีเป็นจุดนะฮะเป็นตัวที่จะ ฉุดรั้งเป็นจุดเปลี่ยนให้เราประสบกับความสำเร็จในชีวิตได้อย่างง่ายๆแน่นอนค่ะแล้วก็การมีความหวังอยู่เสมอค่ะชีวิตนั้นไม่มีวันสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ค่ะนะชีวิตของการการเริ่มต้นใหม่นั้นไม่มีวันสายไม่ว่าคุณจะสะดุดหกล้มมากี่ครั้งแต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อมีเป้าหมายอยู่ที่ความสำเร็จอยู่เสมอรับรองค่ะว่าชีวิตคุณนั้นต้องเปลี่ยนไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแล้วก็พลังงานของการเป็นคนที่เป็นคนน่ารักอะเนาะเออคนน่ารักอะอยู่กับใครอยู่กับใครเนาะเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนน่ารักแสนดีเป็นที่หมายปองคนอ่าที่ได้พบเห็นแน่นอนเป็นที่รักใคร่เป็นที่เมตตาปราณีของคนที่อยู่รอบข้างอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานของผู้ให้พลังงานบวกๆของพลังงานของ The Empress ที่มีความพร้อมเนาะอ่า ทางด้านรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุกอ่าอุปนิสัยใจคอนะความพร้อมในทุกๆด้านในตัวเราความแสนดีนี่แหละค่ะนะความแสนดีความอ่อนเยาว์นะการที่เราเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วเป็นคนที่มีจิตเมตตานะการพลังพลังของความเป็นผู้ให้เนาะพลังของเมตตาของ The Empress นะคะแล้วก็เป็นคนน่ารักใครเห็นใครก็อยากจะจับจองอืมใครเห็นใครก็อยากจะเข้าใกล้ความแสนดีความน่ารักแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวค่ะอืมเป็นคนรักครอบครัวอ่าเพราะฉะนั้นในการที่เป็นบุคลิกแบบนี้ก็จะสามารถนำพาให้เรานั้นประสบความสำเร็จในชีวิต ครอบครัวได้อย่างง่ายๆแน่นอนค่ะจะมีคนหมายปองเนาะก็ต้องทำตัวเองนะคะให้เลอค่าพลังงานของ The Empress ก็คือความเลอค่านะคะความเลอค่าความแสนดี ถ้าเราอยู่ในพลังงานของความเลอค่าความแสนดีการเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วก็มีความ รักครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะนำพาให้เรานั้นประสบกับความสำเร็จในชีวิตครอบครัวอยู่แล้วแน่นอนค่ะนะการมีเนี่ยอันนี้ก็เน้นย้ำของความหมายเดียวกันก็คือการที่เป็นคนมีความเมตตากรุณาปราณีกับความกตัญญูรู้คุณซึ่งจะเป็นเหมือนหัวใจหลักเป็นลมใต้ปีกขับเคลื่อนให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็การเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆมีความหวังอยู่เสมอแล้วก็ทุกอย่างที่คุณคิดมันสามารถเป็นไปได้มันก็จะสามารถขับเคลื่อนเหมือนลมใต้ปีกจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็การมีความหวังบนพื้นฐานของความสุขค่ะมองทุกอย่างให้เป็นความสุขวางพื้นฐาน วางเป้าหมายทุกอย่างบนพื้นฐานของความสุขไว้แล้วชีวิตเราก็จะเดินตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้แน่นอนและก็ ความอ่อนโยนค่ะ ความกรุณาปราณีเป็นตัวเดียวกันค่ะ ความอ่อนโยนเนาะการให้อภัยค่ะ เป็นพลังของผู้ให้ เป็นพลังของคนที่มีพลังแห่งความเมตตาสูงค่ะ เป็นตัวเดียวกันนะคะอ่าพลังความเมตตาที่สามารถอันดับแรก ถ้าเราพลาดพลั้งอะไรไปเนาะถ้าเราทำผิดทำพลาดอะไรไป อันดับแรกก็คือการโอบกอดตัวเอง การให้อภัยตัวเองค่ะ เมื่อคุณสามารถโอบกอดตัวเองให้อภัยตัวเองได้ แล้วก็ขยายวงกว้างไปสู่สิ่งรอบข้างที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลบุคลากรในหน่วยงานหรือ คนรอบข้างใด ๆ ก็ดี ถ้าคุณสามารถแบ่งปันแผ่ขยายพลังแห่งความเมตตาไป พลังนั้นนะฮะพลังงานและสสารไม่มีวันสูญหายค่ะ พลังนั้นมันจะย้อนกลับมาเป็นกิฟต์ให้กับคุณแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นพลังความเมตตาก็คือหนึ่งอย่างนะ เป็นตัวที่ตอกย้ำค่ะนะ เมตตาและความกตัญญูจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน จะนำพากิฟต์นำพาของขวัญนะฮะมาให้คุณแน่นอน แล้วก็หัวใจของความของการเป็นคนที่คุณเคยลงทุนลงแรงอะไรไว้ ไม่ว่าคุณจะลงทุนลงแรงด้วยแรงกาย แรงใจหรือทุนทรัพย์ใดๆกับใครก็ดี เมื่อถึงเวลามันจะมีกลไกของ Divine Timing กับคนที่คนไทยเราชอบพูดว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะมันเป็นคำพูดที่มันต้อง adapt ใหม่ค่ะ การทำคุณคนไม่ขึ้นน่ะ มันไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าสสารและพลังงานไม่มีวันสูญหาย แต่บางครั้งกระปุกที่เราต้องหยอดอะค่ะ กระปุกแห่งความดีงาม กระปุกแห่งความจริงใจนะ กระปุกแห่งการลงทุนลงแรงไป มันอาจจะใหญ่ไปหน่อย เมื่อวันใดที่กระปุกที่คุณหยอดนั้นมันเต็ม คุณจะได้ผลลัพธ์นั้นกลับคืนมาอย่างนะ infinity ค่ะ กระปุกแห่งความดีงาม กระปุกแห่งความเมตตากรุณาปราณี หรือแรงกายแรงกายใด ๆ การฝึกฝน การฝึกฝน การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ภาวนาใด ๆ ก็ดี การทำบุญสุนทานใด ๆ ก็ดีค่ะ มันอาจจะไม่เห็นผลในทันตานะคะแต่มันมีกระปุกนั้นน่ะมันไม่มีวันสูญหายแน่นอนค่ะ เมื่อคุณหยอดไปเรื่อยๆ เมื่อกระปุกนั้นมันเต็มตามเป้าหมายของจักรวาล ตามเป้าหมายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรองคุณจะได้รับของขวัญ ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาแบบ infinity แน่นอน เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนคำพูดใหม่ที่บอกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนั้น เป็นว่ารอเวลาค่ะ รอเวลา divine timing ที่คุณจะได้ดอกได้ผลนั้น กลับคืนมาแบบ infinity ค่ะ ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ค่ะ เพราะว่าตามกฎของวิทยาศาสตร์ สสารและพลังงานไม่มีวันสูญหายค่ะ สิ่งใดที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะปฏิบัติกับใคร ปฏิบัติกับเจ้าหมา ปฏิบัติกับต้นไม้ หรือบุพการีสรรพสิ่งต่างๆใดๆก็ดี ความกตัญญูรู้คุณค่ะ ความมีน้ำใจ ความเมตตากรุณาปราณีนะ นั้นมันจะย้อนกลับมาหาคุณแน่นอน เมื่อ divine timing เมื่อ perfect timing มาถึงค่ะ เพราะฉะนั้นกระปุกของคุณถ้ามันใหญ่ คุณก็จะได้รับดอกรับผลนั้น กลับคืนมาอย่างคุ้มค่า แต่ถ้ากระปุกคุณมันเล็ก คุณก็ได้ตามนั้นค่ะ เหมือนเราหยอดกระปุกออมสินนั่นแหละค่ะ เหมือนเราฝากบัญชีธนาคารไว้นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอย่านะ ปรับเปลี่ยนคำพูดที่บอกว่าทำคุณคุณไม่ขึ้นเป็นการว่า หยอดกระปุกไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลากระปุกมันเต็ม บัญชีฝากประจำของเรามันเต็ม เราจะได้รับดอกเบี้ยรับผลกำไรกลับคืนอย่าง infinity ค่ะนะ จะได้เป็น gift ได้เป็นความอุดมสมบูรณ์ซึ่งสอง ไพ่ใบนี้มีความหมายของว่า gift และ abundance นะแบบ infinity คือกระปุกนะที่คุณหยอดไปความดีงามของคุณใด ๆ ที่คุณกระทำกับสิ่งใดก็ดี เมื่อถึงเวลา divine order divine timing มันมาถึง คุณจะได้ผลลัพธ์นั้น แล้วก็ความดีงามความแสนดีของคุณเนาะเมื่อคุณเจอคนที่ใช่ ในวันที่ถูก คุณจะพบความมั่งคั่งค่ะ จุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือการแต่งงานชีวิตคู่ค่ะนะชีวิตคู่เมื่อคุณได้เจอกับคนที่ใช่ของคุณ ความรักนะฮะการจูงมือกันไปด้วยความรักจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนี่คือจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนค่ะ เมื่อคุณเจอคนคนนั้นของคุณ คุณจะพบกับความสุขชั่วนิรันดร์แน่นอนค่ะนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคำว่า divine order divine timing เป็นตัวแปรค่ะ ชีวิตของมนุษย์นั้นคือการเรียนรู้และให้อภัยค่ะนะการเรียนรู้และให้อภัย จะเป็นนกลไกหลักที่ทำให้ ชีวิตของเรานั้นหมุนไปสู่ความสุขสมหวังได้อย่างแน่นอนค่ะ การที่เป็นคนรู้จักปล่อยวาง รู้จักให้อภัยตัวเอง และทุกสรรพสิ่งรอบข้าง ให้เชื่อไว้ว่าคุณนั้นแสนดีค่ะ คุณนั้นน่ารักค่ะนะ ความน่ารักความแสนดีของคุณนั่นแหละค่ะ จะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน เมื่อคุณเจอคนของคุณเนาะเออ นี่แหละ เมื่อคุณเจอคนของคุณนะ คุณจะได้พบกับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวย ใช้ความรักค่ะ ใช้ความรักใช้ความเมตตา ใช้การโอบกอดด้วยความอบอุ่นด้วยความเมตตา หัวใจแห่งความกตัญญูนี่แหละค่ะ จะทำให้คุณนั้นประสบกับความสุข นะฮะมั่งคั่งร่ำรวย พบกับของขวัญนะ ความอุดมสมบูรณ์แบบ infinity แน่นอนค่ะให้ขอให้คุณมีศรัทธาในตัวเองเนาะแล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะ จุดเปลี่ยนชีวิตคือการฝึกฝนค่ะ การนั่งสมาธิฝึกฝนจิตวิญญาณค่ะนะเป็นลักษณะเดียวกัน การทำให้จิตวิญญาณเราตื่นรู้ จิตแห่งพร ดวงจิตแห่งพรนั้นอยู่ในกายในใจของเราค่ะ ดวงจิตนั้นตื่นรู้เมื่อไหร่ ดวงจิตแห่งพรนั้นทรงพลังเมื่อไหร่ มันจะดึงดูดแต่สิ่งดีงามมาให้กับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นการฝึกฝนจิตวิญญาณ การใช้สติอยู่เสมอ การมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่เสมอ จะทำให้ดวงจิตดวงนั้นทรงพลังขึ้นมา เมื่อดวงจิตดวงนี้ทรงพลังขึ้นมาจากการฝึกฝนจิตวิญญาณของเรา เราจะรู้ว่าดวงจิตนั้นจะอัจฉริยะจะชาญฉลาดในการที่จะ นำทางชีวิตของเรา ดึงดูดแต่สิ่งดีงามมาให้กับเรา ขอให้คุณมีศรัทธาไว้ศรัทธาในการกระทำของตัวเองนี่แหละศรัทธาในหัวใจของตัวเองศรัทธาในความแสนดีของตัวเองค่ะศรัทธาในความรัก ถ้าคุณอยากได้ความรักที่ดีงาม ก็ให้คุณศรัทธาในพลังแห่งความรัก พลังแห่งรักแท้ มันก็จะนำรักแท้ที่แสนดี จะทำให้คุณนั้นประสบกับความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างแน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่พื้นฐาน พื้นฐานอยู่ที่ความศรัทธา แล้วการรู้จักรอค่ะ มีศรัทธาลงมือทำแล้วก็รอค่ะ ความกตัญญูรู้คุณ พลังแห่งความเมตตา การที่คุณลงทุนลงแรงอะไรไว้ ด้วยหัวหัวใจแห่งความบริสุทธิ์ใจนะทำอะไรอย่าหวังผลค่ะเพราะว่าถ้าการหวังผลมันคือกิเลสเพราะฉะนั้นกิเลสนั้นมันจะไม่สามารถนำผลลัพธ์ที่จีรังยั่งยืนมาให้เรากับเราแน่นอนค่ะกิเลสนั้นอาจจะได้ผลที่มากมายมหาศาลแต่ไม่มีสัจจะในหมู่โจรค่ะเพราะฉะนั้นพลังของการฝึกฝนจิตวิญญาณพลังแห่งความกตัญญูรู้คุณพลังแห่งความเมตตาค่ะจะนำพาให้คุณพบกับกิฟต์พบกับความอุดมสมบูรณ์แบบ infinity แน่นอนค่ะแต่บางครั้งมันต้องรอนิดนึงเนาะ รู้จักรอรู้จักให้อภัยค่ะนะแล้วก็ให้ศรัทธาในหัวใจของตัวเองนะถ้าคุณอยากมีความรักที่แสนดีให้คุณเชื่อในพลังศรัทธานะแห่งพลังแห่งความรักคุณก็จะประสบความสำเร็จ success ในทุกๆเรื่องค่ะอืมพลังแห่งศรัทธานี่แหละค่ะแล้วก็การฝึกฝนนี่แหละค่ะแล้วก็หัวใจแห่งความอ่า การเรียนรู้และให้อภัยค่ะพลังแห่งความเมตตานี่แหละค่ะจะนำพาให้คุณนั้น อ่าเป็นจุดเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปสู่นะฮะไปสู่ความสำเร็จนะคะไปตลอดกาลได้แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้น ขอให้นะคะรักในเกียรติในศักดิ์ศรีแล้วก็มันฝึกฝนจิตวิญญาณค่ะนิดๆหน่อยๆวันละนิดวันละหน่อยค่ะนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาเนาะนิดหน่อยนะคะชีวิตคุณก็จะพบกับความอุดมสมบูรณ์ค่ะความแล้วก็พบกับกิฟต์ความสงบสุขในชีวิตจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ลุกขึ้นมาอ่าฝึกฝนนิดๆหน่อยๆในแต่ละวันเนาะวันละห้านาทีสามนาทีค่ะในการส่งความเมตตาส่งพลังความเมตตาไปให้กับทุกสรรพสิ่งรอบข้างอันดับแรกให้กับตัวเองก่อนค่ะ อ่าส่งความเมตตาส่งความรักกอดตัวเองนะคะบอกรักตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นค่ะจะนำเปิดประตูชัยนะคะไปสู่ความสำเร็จให้กับคุณแน่นอนค่ะ อุ้ยนะหัวใจของคุณนั่นแหละค่ะ inner child ในตัวของคุณพลังความเมตตาในตัวของคุณนั่นแหละค่ะจะเปล่งประกายส่องแสงออกมานะคะให้ดึงดูดแต่สิ่งดีงามดึงดูดคนที่ใช่มาให้กับคุณบอกตัวเองว่าคุณนั้นแสนดีคุณนั้นน่ารักเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสร้างแรงบันดาลใจนะคะอ่าสำหรับการอ่า ผลักดันนะจุดเปลี่ยนนะคะในชีวิตของเราให้เราไปประสบกับความสำเร็จนะคะไปตลอดกาลมันคือความแสนดีในหัวใจของเรานี่แหละค่ะนะก็คือดวงจิตภายในของเรานี่แหละค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีงามแต่การที่จะดึงดูด ค้นพบกับจุดเปลี่ยนอ่าค้นพบกับพลังมหัศจรรย์ในตัวเราเนาะ inner child ในตัวเราหรือพลังอัจฉริยะในตัวเราพลังมหาบุญในตัวเรานั้นคือการฝึกฝนค่ะการมีศรัทธาในตัวเองค่ะการรู้จักลุกขึ้นมาขอบคุณบอกรักตัวเองเริ่มต้นค่ะคือบันไดขั้นแรกค่ะแล้วก็มันฝึกจิตวิญญาณนะแผ่เมตตาส่งความเมตตาส่งความปรารถนาดีให้กับทุกสิ่งสรรพสิ่งรอบข้างสะสมวันละนิดวันละหน่อยค่ะเมื่อกระปุกนะฮะนั้นมันเต็มคุณจะได้รับดอกรับผลนั้นกลับมาอย่าง infinity แน่นอนค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมทุกหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe หนึ่งการแชร์ รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากมายเจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ